สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปแกงนะคะ ที่สวนนะคะ บ้านบ้านอยู่บ้านอันเจ้าของที่เนาะนะคะเพิ่นว่าอยู่บ้านแอวเครื่องมาครบนะคะประเดกมาถึงเพิ่นว่านะคะ เราก็จะไปแกงกันที่นู่นค่ะนะคะ น้องมุกตายังไม่นอนเลยค่ะ ไป นี่ก็ข้าวข้าวเบื่อ ข้าวหมาข้าวแช่เออข้าวแช่นะคะข้าวแช่ วันนี้เราจะมาชมฝีมือแกงโดยคุณเตี้ยเตี้ยเตี้ยนะคะ เสียนอย่างคะเนี่ย สิกวดก้อนมา
หลานบ่นอนติลูก
เขาก็นั่งมากินที่เลยแหละเนาะ
หลานบ่นอนเลยติ
มันก็แบกทุกอย่างมากินที่เลยดังไฟกันปะ อ่าดังไฟกันเลยนะคะแมง
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้มันเป็นจังไดแน่
อ่า
เขาเจ้าบ่ให้ทายบ่ให้ข่าว
หาด้วย
โอ้คนหน่อยเนี่ย เสียแกงง่ายวะเนี่ย อ่ะตาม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 
อันนี้ตำแล้วแล้วเด้อ
อืม ปวด มันไม่ต่ำมาได้เร็วๆขึ้นเลย ฉันจะแกงเร็วๆเห็นไหมเนี่ย
แม่ติดตาหนู
เจนี่ซีไส้นี่มักเซลฟี่ครับ
ติดตาหนู
นะ
หัวกับหัวเข่ากูกูอยู่โว้ย
โอ้แต่แล้ว
โอ้ยจะกิน
นี่คือปรุงนะ
ใส่เผ็ดอยู่คุณนาย
ถ้ามีแล้วประเภทดอก
เออ ฉันน่ะบ่ว่าดอก
ผู้ใดละสิว่า ผู้ใด
ญาติผู้เคยว่ากินเผ็ดติ
นี่ผู้ใดกล้าเว้าห้ามพูด
ไม่ใช่ดอกพริกอันนี้บ่มีพริกเกลือ
เอ้ยคือกันเลยเนาะเวลาสิแกงกระตักมาใส่คือกันสิเนาะบ่เฮาเฮาบ่ข้างหม้อแม่นบ่นี่คือกันเลย
ข้างคือกันแล้วว่าเพิ่นหมอกับอันนี้มันอยู่คนละหม้องอยู่
บ่แม่นบ่แม่นคือเฮาต้องปรุงทุกอย่างในหม้อแล้วเฮาก็ไปข้างเทื่อเดียวแหม
เออเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะแต่ว่าพึ่งนี่หั้นเทื่อเตามันอยู่ใกล้ก็ข้างก่อนแล้วเฮาคือกัน
อืม แต่ถ้าเราแกง
นะบัด
เราแกงที่นี่นะคะ มันจะได้อรรถรส
เจ๊กาเว้ยเปนี่ก็ได้ที่มาปลูกอีหยังอยู่นี่
ไปทางไหนก็ได้
เจ๊กาหมู่ขนาดที่เด่น
ไม่ยาก
ก็สิแซ่บเนาะแกงหน่อไม้หม้อนี่เนาะ
เยอะกขนาด
เจ๊กาหมู่ขนาดที่เด่นย่างไปที่เป็นกวมเอา
นะคะ ว้าว กินไข่ แม่จะเอาก็เอาแกงหน่อไม้ไปส่งลุงจิมไปด้วยไหม ไปได้ไหม ไปกับพ่อ ไปได้ไหมไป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 กินมากินข้าวแล้วป่ะไปลุกลุกลุก เดี๋ยวเข้ามากินข้าวกัน อ่ะ
เอาแกงหน่อไม้ไปส่งลุงพันธุ์กับลุงจิมก่อนปะ
เออ ไปส่งคนแก่ก่อนนะ
มันจะจิ้ม
ดูจิจิม <laughs> ลุงพันธุ์ก็อยู่ป่ะ
อืม
หนี
ไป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 
หนี
ไม่หนีไม่หนีไปไหนไป ไปตามไปตามถ้วยเก่ามาด้วยใช่ไหม
สิก่อน สิ น้ำน้ำน้ำไหนนะ
มานำนะ อากอดพ่อดีๆเด้อ
ไม่นะก่อนนะ
อ่า ขอพ่อดีๆ
ดีนะน้องๆเจ็บ
อืม
ข้าวยัง
ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วนะคะมาเจอปู่พองด้วยนะคะ เอาแกงหน่อไม้มาฝากนะคะพี่พันธุ์ลุงจิมมี่แล้วก็ปู่พองค่ะ
แล้วแม่เอาขนมมาละลูกนะแม่
แล้วก็มาตามหาถ้วยเก่าด้วย <laughs> อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งถ้วยก่อน
มัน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 เป็นถ้วยของเจ้าของสวนเพิ่น
ไปนำมึงอยู่คนละเข่งกูละ
ค่ะเดี๋ยวไปตามหาดู น้องเขาร่มเดี๋ยวจำถ้วยได้เอาจำถ้วยไม่ได้นะคะ มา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 นั่งกับแม่กับลูกมา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนลูก
ข้าวเที่ยงนะคะ แกงหน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่พอได้เนี่ย
อืมนะ
อันเจ้าของสวนเพิ่นเอามา มาแกงสู้กันกับหนูเนี่ย กูกินข้าวหรือเปล่าคะ
กินเลยได้มาหากินเตียว
อ๋อ ไม่กินอะไรลูก อ๋อนี่ทำไมจำถ้วยได้อ่ะเก่งจังเลย
มันมีใบเดียว
อ้าว
ขอบคุณค่ะยังลูกขอบคุณค่ะยัง
ใบเดียวบ่คือหมู่
ขอบคุณค่ะยังคะขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะเอามาอย่างเรามาอย่างเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกับัลูกขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยๆก่อนสวยๆก่อนค่ะขอบคุณค่ะเอ้ย
ขอบคุณคร บ
เดี๋ยวเอาหลอดกับคุณปู่ก่อน จ้าขอบคุณค่ะนะคะ ว่าแม่นไหมค่ะเขามาโรงเรียนเนี่ยบอกคะ
อืม
หนูว่าอายุเห็นมาหลายๆเนาะนะคะ
แม่นเบิดนะ บริจาค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ